มาต่อกันเลยแพ็กฟอร์ด141ไอ้แมลงสาบแซนเดอร์สัน โอเค มา part ที่แล้วไปบราซิลมา ริโอเดจาเนโร นี่ Army Rangers เจมส์รามิเลส ไปที่ไหนกันต่อ โอเค
San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector.
แซนบาโว อยู่ 70 โบกี้
Please verify.
ในแผนที่ตรวจสอบด้วย ตลกมากเลยสถานี
Very funny, Station. That's a big negative, over.
ไม่เอาดีกว่า โอเคนะ
San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction.
แซนบาโว แต่ตัวให้พร้อม มีดานโนกิต สแกนหาข้อผิดพลาด อยู่
The skies are clear, Station.
ท้องฟ้าเคลียร์นะสถานี
You've got yourself some phantom dots.
คุณน่าจะเห็นแพลตฟอร์ม
Over.
dot
Zulu X-ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys.
ซูลูเอ็กเล 6
Please advise.
สแกนไลรถบุกี้เนี่ยแปล ไม่ออก
Negatory, Station.
ไม่เอาสถานี
Scope is clear. I don't know what to tell you.
scope เคลียร์คุณพูดอะไรหรือ
Solar interference? Could be sunspot activity.
interference ของโซล่าหรือ
Sierra Delta,
เซเดอร์เดต้า
we may have a minor
พวกเรามีข้อผิดพลาด SCS เล็ก น้อยอยู่
ACS fault here. Do you have anything on your scope?
คุณเห็นอะไร หรือเปล่าบน scope พวกมันทุกที่ เลย
Sierra Delta, repeat.
บอกมาหน่อยอีกรอบนึงกำลังมองที่เครื่องบินเจ็ตอยู่ มันมาได้ยังไงเนี่ ย
Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector.
แป๊บนึง เ ดี๋ยวส่วนหนึ่งยาไปให้ โอเคครับ ดูแล้วนี่คือ First Battalion 75 Ranger จากโฟลี่
All stations be advised.
เป็นไงบ้าง ทุกสถานีเตรียมตัวให้
Satellite surveillance has been disabled.
พร้อม สัญญาณดาวเทียมถูกปิดกั้นอยู่ โซซุดและเพพิวกำลังไม่ร่วมมือ เมื่อกี้แปลยาก แปลผิดขออภัยด้วย โอเคเวอร์จิเนีย USA วูเวอรีนวันที่ 4 เจมส์รามิเลส โอเคเวอร์จิเนีย USA โอ้โหโหอะไรเนี่ย โอ้โหโอเค save แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องมาตาย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคโอเค อะไรเนี่ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห BTR ออกเร็วออกเร็วโอ้โห BTR BTR โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนึ่งเร็ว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 โอ้โหทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สกา บุรุษซอง ยังเก้า Overlord นี่คือ Hunter 21ต้องการสนับสนุนทางอากาศ
Hunter 2-1, all air support is already engaged.
โอเคสนับสนุนทางอากาศก็กำลังโจมตีอยู่
Additional ground support is en route to your position, but has encountered heavy resistance.
มีคนกำลัง ไปบนพื้นน่ะ แล้วก็
Over.
ได้พบการป้องกันแน่นหนา โอเคครับ Overlord พวกเราเจอรถถังศัตรูแล้วก็กำลังเดินไป
Overlord copies all.
โอเค
Good luck.
ดูแล้วโชคดีเจอกัน รถชูชีพ จ่าครับเขาบอกว่าให้ไปจุด F หรือ อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งบุกรถ BTR พวกมันจะไม่เห็นพวกเรา โอเคอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้โห น่าจะยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมั่วอยู่ มันยิงมั่ว โอเคจากโฟลี่ เอาไงเอาไง เอาละผมเห็นควันอยู่ที่จุดลงจอดน่าจะเป็นที่แรปเตอร์ พังลงไป โอเคครับโอเค ลามิเลสใช้ควัน ดุนมอร์แกนคุมกับเขาหน่อย ระเบิดควัน โอเค เรียบร้อยกด Q มันแทนที่ระเบิดแสง เอาหัวมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ดีโดดดีโดด โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวย ใช้ควันแล้วก็เข้าไปในซอย โอเคครับโอเค ไปเลยไปเลย ไปไหนครับไปไหน reload ลามิเอ้ยโอ้โหลามิเดสเข้าซอย โอเคหมดยัง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน reload reload แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมดยังหมดยังระวังทุกฝีก้าว เฮ้ยผมโดนยิงครับ เฮ้ยเนี่ย โอเค reload AK ติดระเบิดมานี่เลย reload เต็มก้าวต้องเปลี่ยนหน่อย อันไหนดี ระเบิดทามานี่ มาติด red dot ด้วย reload โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง RPD เฮ้ยนั่นนะ โหรถบรรทุก12 นาฬิกา เอ้ย เร็วๆช้าเหลือเกิน GP 25ทาเวอร์ทาล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ทาเวอร์ทากระสุนไม่มีอีก มี2กล่อง red dot กับ holo อันนี้ละกันง่ายดี ไปตายยังตายยังแตกยังแตกยัง แตก เฮ้ยยิงระวังหน่อย อ้าวแตกหนึ่งสวยพี่สวย โอเค โอ้ยน้อยหน่าอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยบึ้ม มีคนแตกด้วย แตกแล้วหนึ่งอ้าวแตกคู่เลย เอาอันนี้ดีกว่า เฮ้ย แตกยัง พีจี โอเค เร็วเข้าเร็วเข้าเอ้ยหน่อยๆแล้ว เอาพี่แตกเร็วๆแตกยัง โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างในข้างในข้างใน เฮ้ยโอ้โห โอเค แตกสองสวยพี่สวย มาทาวเวอร์ทาติด red dot ติดกล้องมา อันนี้แล้วกัน โอเครีบไปรีบไป ทุกคนตามฉันมาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยมันยิงกับใครเมื่อกี้ เฮ้ยข้างบนข้างบน เอาไปเจ กระสุนทำอะไรไม่ได้เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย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  โอ้โห เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังเครื่องบินเครื่องบิน โคตรปั่นป่วน ปั่นป่วนมากๆโอ้โห เฮ้ยมีคนแตก Raptor อยู่ไหน พวกเราเอาเขาไปในห้องเก็บเนื้อ เขาเป็นไงบ้างสลบอยู่มียาหรือเปล่า ยิงจากอุ้ยใคร ดุนเป็นไงบ้างคนอื่นล่ะ มีเสบียงอยู่บนหลังคาครับแล้วก็มีป้อมปืน โอ้โหดีเดียวป้อมปืนลามิเรสไปหลังคาแล้วก็ไปดูดิ โอ้โห ใช้จัง โอเคมีรถบรรทุกมาทางใต้ เฮ้ยเอา โอเคมา ป้อมปืนนี่มันยิงเองเหรอ ยิงเองลามิเรส โอเคโอเค โหระเบิด ทางใต้ทางใต้ทางใต้ มีเอ้ย น้อยนาน้อยนาเว้ยโอ้โหเต็มเต็ม ศัตรูบนราคา ผมมาใช้ควัน นี่คือ Hunter 21เอากล้องอะไรกล้อง thermical เฮ้ยมีกับระเบิดด้วย claymore ไหน claymore เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวแตก เหยียบเองแล้วแตกเอง เคลียร์ไปเอาไป RPG มาแล้วทางเหนือทางเหนือ ครับผม นี่แตกให้หมดแตกแตก ศัตรู โอเค ทางเหนือ เดี๋ยวทางไหนโอเคทางนี้ นี่เปลี่ยนไปทางเหนือมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมมาใช้ควัน เห็นแล้ว เอากล้อง ใช้ความน้อยหนาเมื่อกี้ น้อยหนา โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไปไหนครับไปไหน โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนสู้ๆเมื่อกี้ใคร อะไรไอ้นี่ยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เติมกระสุนเติมกระสุน อร่อยเหลือเกินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยจะมาแล้วมากันแล้ว มายังมายังนี่ไงอือหือหลายตัว ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ตายไม่ตาย โอเคแตกยังแตกยัง เอาละศัตรูบนหลังคา ไหน อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ยิงอะไรกันเนี่ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง ศัตรูบนหลังคามาเข้ามาแล้วนี่ไงในโอ้โหสองตัว หมดยังหมดยัง เอาละตั้งแต่หมดแล้ว ดุนไปหา Raptor หน่อย Raptor ปลอดภัยแล้วกำลังส่งตัว ทุกคนดูอาวุธกระสุนพวกมันจะกลับมา มี BTR 2 คันมาจากทางเหนือ โอ้ย BTR อีกแล้วครับผม เฮ้ยไอ้นี่ใครขอเพื่อนเราเพื่อนเราเฮ้ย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  red zone red zone อะไรอะเฮ้ยเฮ้ย ลามิเลสออกจากหลังคา air strike air strike มี UAV ของศัตรูอยู่ กำลังคุม missile อยู่ในร้านอาหารครับ ลามิเลสไปแล้วก็ไปฆ่า SOB เดี๋ยวฉันจะส่งหน่วยไปช่วยให้โอเค ครับผม Bullet cannot damage the physical ก็คือทำอะไรไม่ได้ โอ้ย น่าจะเอา RPG มา ไม่เห็นมั้งไม่เห็นไม่เห็น จะต้องยิงกับศัตรูหลายตัวโอ้ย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 ระวังระวังระวัง พุ่มไม้พุ่มไม้ เฮ้ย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 ทีละตัวทีละตัวเข้าทีละตัว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มีกระสุนให้เก็บระหว่างทางเยอะไปหมดเลย โอเคแตกจัง มีระเบิดแตกไหมมันไม่ใช่ไม่มีนี่หว่าเป็นระเบิดควัน ออกไป ไม่นาไปแล้ว โอเค reload แตกหนึ่งสวยไปสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง หมดป่ะหมดป่ะหมดหมดยังหมดยัง เข้ามาแล้ว เฮ้ยตกใจหมด อ้าวไงต่อ โอเค ทำลายบี เฮ้ยเฮ้ยใคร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 ฮะใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วทำลายยังไงอ๋อกดเลย5โอเค เอาตัดนี่ก่อน เอาตัดนี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลามิเลส เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้ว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 ย อย่านะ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  ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยก่อน เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาที่ปลอดภัยก่อน โอเคมานี่เลย BTR ไป มาแตก แตกหนึ่งสวยพี่สวย ดีมาก มีคันมีคัน มาแตกคู่สวยพี่คู่โอเค อ้าวดีมากมารวมกลุ่มมารวมกลุ่ม โอเคครับโอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหโอ้โห ศัตรู เข้ามาแล้วคุ้มกันหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โห 2 1 action ทุกคนฟังนะมีแผนใหม่มีแผนใหม่ อะไรเอกแผนใหม่ลามิเลสไป พาทีมไปที่เบอร์เกอร์ทาวน์โอเคนะเดี๋ยวพวกเราจะพาแรปเตอร์ไปเอง ที่นี่ถูกพบตัวแล้ว เอาละทุกคนฟังนะ เราจะพาแรปเตอร์ออกไป ทางใต้โอเค ต่อจากตึกนี้ก่อนก่อนที่ศัตรูจะมา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเยอะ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  โอเค reload Tower ทานี้ยิงสนุกเหลือเกิน หมดยังหมดยัง โอ้โหยังไม่โอ้ยเฮ้ยโอ้โห Reload reload Tower ทานี้ยิงสนุกดี กระสุนเยอะแล้วก็เอาไอ้นี่ขวางอีกแล้วเฮ้ยเอาไป เฮ้ยเฮ้ยออกไป เอา ไปเข้าทางอื่นก็ได้อะ ขวางนักอะ ลามิเลสมีศัตรูอยู่ที่เบอร์เกอร์ทาวน์ แล้วเราอยู่ไหนอะฮะศัตรูที่วุฒ EV 2000เราจะพาแรปเตอร์ไปที่เบอร์เกอร์ทาวน์โอเค โอเคครับ คุ้มกันแรปเตอร์ 3จะไปนะ 1 2นี่เลย ขยะแตกขยะแตกมานี่เลย นี่แตกหนึ่ง โอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวย มามีเลสคุ้มกันหน่อย ออกไปกลางวง
That's a direct hit, Hunter 2-1. Keep up the fire.
แตกสองยินดีมาก เฮ้ย เอาพวกมันเอาไปทีแตก โอเคครับ มาแตกยกวงเลย บึม
Good kills, Hunter 2-1.
อ้าว แตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกสองคู่เลย
Good kills.
ทุกคน มาที่ห้องเก็บเนื้อของเบอร์เกอร์ทาวน์แล้ว โอเค จัดการศัตรู ลอสเข้าไหม มาขยับแตกอีกนะ เฮ้ยเดี๋ยวเองถูกป่ะ ไม่รู้เล็งไปก่อนแล้วกัน
That's a direct hit, Hunter 2-1.
โอ้โหแตกสองเลย
Keep up the fire.
สวยพี่สวย โอเคเป้าหมาย
Hunter 2-1, this is Overlord Actual.
นี่พอเราเห็นศัตรู
We are seeing a large group of enemy reinforcements to your north.
ฝูงใหญ่ กำลัง มาอยู่ทางเหนือ
Over.
โอ้ยเยอะจังเลย นามิเลสใช้ missile ซะ โอเคครับโอเค เอาเร็วๆ ขยะแตกก่อนมาเน่ โอ้ยเยอะจัง วุ้ย
5+ confirmed kills.
แตกห้า
Nice work, Hunter 2-1.
โอ้โหแตกห้า หมดยัง ออกไม่ได้ hitbox ใจเกิน เฮ้ยใคร มีศัตรูมาหาผมต้องรีบๆบึม
Good kills, Hunter 2-1.
อ้าวแตก สองแตกสอง
Good kill.
แตกกันให้หมด โว้ย เล็งให้แม่นเล็งให้แม่นไอ้นี่อยู่ตรงรถ ใช่ไหม เอาไม่แตกหรอกครับโอ้โหอุตส่าห์ยิงจนหมดแม็ก
Hunter 2-1, Hunter 4 has a visual on a hostile group near the Nova gas station.
มีศัตรูตรง โนวาแก๊ส เว้ย เฮ้ยนี่มันจะเอาให้ได้เลยหรือ
Over.
มันมีใส่มิดชายรู้แล้วเยอะจัง โอเคมานี่เลย แตก เบ้
10 plus KIAs.
ซุปเปอร์ แตกซุปเปอร์แตก
Good hit, good hit.
ซุปเปอร์แตก เฮ้ยยิงระวังหน่อยแตก แล้ว
Hunter 2-1, this is Overlord Actual.
เอาละ
We're seeing a large group of enemy reinforcements to your north.
มีศัตรู หลายตัว
Over.
โอ้ย เยอะเกินเยอะเกิน มานี่เลยมา ขยะแตกก่อน มา เลย เฮ้ยมี คนยิง
Oh, man, that's at least 10 more confirms, Hunter 2-1.
มีศัตรู 10 ตัว
Good shooting.
Predator มันออฟไลน์ไปแล้วครับ Predator ออฟไลน์
The UAV is offline.
UAV ออฟไลน์แล้วครับ ขอบคุณมาก ต้องเคลียร์กันเองแล้ว โอเค มาเอ้ยไอ้จ่าฟอลลี่นี้น่ารำคาญเหลือเกิน มีตัดหน้านั่นแหละโอเคมายิงกันเองแล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยใคร โอเคขอบคุณครับ reload ซัด reload มาแตกแตก ตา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 เอาตา ตานอนไปกับพื้นแล้ว โอ้ยมันเยอะเกิน
Hunter 2-1, this is Overlord.
เอาแล้วจะวิ่งกลับมาทำไมเนี่ยฮะไปสู้
We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area.
ต่อ มีฮอ
Over.
โอ้ยโอ้โหโอ้โห เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โอเค นี่ยิงฮอยิงฮอ อ๋อไอ้นี่ไม่ตายไม่ตาย ทีมผมเห็น Stinger missile อยู่ทางตะวันออก โอเคโอเคไม่ใช่ตะวันออกตะวันตก โอ้ย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอย่าเพิ่งเหนื่อย โอเคอ้อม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  อันนี้แค่ เพื่อนเราเพื่อนเรา มานี่เลย มานี่มานี่มานี่ไหนฮอฮะไหนฮอ โอเคไป แตก เอ้ยแตก จะยิงทำไม หอแตกหอแตก แตกหนึ่งสวยพี่สวย แล้ว RPD ไปไหน RPD มันนี่ก่อน RPD นี่ไง RPD เฮ้ย M249 เมื่อกี้ M249
Hunter 2-1, Overlord, estimate 20 enemy foot mobiles approaching you from the southeast.
นี่ M249 ศัตรู มา
Over.
เฮ้ยเฮ้ย เยอะจังมาเยอะจัง เดี๋ยวมา900นัดเหลือเฟือโอ้
Hunter 2-1, relay from Goliath 1, you've got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area.
โห มีฮอศัตรูมา อีกแล้ว โอ้ย
Over.
อะไรกันเนี่ยฮอศัตรู
The second helo just showed up. Take it down.
ยิง โอ้ย RPD ไม่มีไม่ใช่ Stinger Stinger อยู่ในร้านเน็ต โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเร็ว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  reload reload นั่นใครเพื่อนเรา โอเค มันเยอะเกินมันเยอะเกินโอ้ยโอ้ย เอาควันดีกว่าง่ายง่ายง่าย พี่ก็แตกกันบ้างดิครับโอ้ยโอ้ยใคร เนียนเนาะเนียนเนาะเฮ้ยระวังระวัง reload นับหนึ่งขอเวลา20 วินาที โอเคเรียบร้อย ดีนะมีกระสุนให้เติม เฮ้ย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 ศัตรูเออโอ้โห เร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังยิงตูดมันยิงตูดโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ Stinger บนหลังคาอันนี้จำได้ Stinger บนหลังคาอันนี้เดี๋ยวโอเคโอเค โอ้ยอ๋อ ไหน Stinger อะ โหน่าจะหยิบมาตั้งแต่แรก มา เอาไป เป็นไง เป็นไง แตกฮ่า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  อ้าวแตกหนึ่งสวยพี่สวย MK14 มานี่เลย หมดหรือยัง กล้องนี้ดูยาก โอ้ย โอเคแตกโอ้โหอะไรอะ นี่มัน ทุกคน ตามฉันมา จะหนีกันแล้วจะหนีกันแล้วไปเร็วไปเร็ว อุ้ยเจ็บ เอาละลามิเลส ไปทางใต้ของเบอร์เกอร์ทาวน์ มาเร็วมาเร็ว รีบไปรีบไป โอ้โหเยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลามิเลสกลับมาเร็วกำลังไปเนี่ยอันดับแรกหยุดพูดก่อนไม่ต้องเตือน โอ้โห มันมากันเยอะเหมือนโกรธใครมา โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย คนเร็วๆข้างบนหลังคาหนึ่งตัว เอาละทุกคนมาเร็ว เราจะออกกันแล้วเร็วเข้ารีบไปรีบไป อ้าว Hunter 21นี่คือ Overlord ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอาละ Hunter 21เตรียมตัวให้พร้อมของปลอดภัยแล้วของปลอดภัยแล้วพวกเราออสการ์ไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว Overlord เรียบร้อยดีมากเลิกกัน squad พอเราเจอประชาชน 2,000 ในอาร์เคเดีย ถ้าเกิดมีครอบครัวอยู่แล้วก็โชคดีนะ พวกเราจะทำเพื่อชาติ เอาละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ